คำว่า relax นี้ก็หมายถึงว่า เป็น ก็คือแปลตรงๆอ่ะมันก็คือการผ่อนคลาย
อืมค่ะ
หมายถึงทั้งร่างกายและทางจิตใจ
ค่ะ
relax ทางกายก็หมายถึงจากที่มันดูแบบตึงๆกล้ามเนื้อตึงๆ การ relax ก็คือการมาทำให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายทำให้มันคลายตัว
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับเช่นมันยืด จากกล้ามเนื้อที่มันตึงๆหลังออกกำลังกายเงี้ยแล้วก็มายืดให้มันคลายออกนะไม่ให้มันแน่นไม่ให้มันเฟ้นจนเกินไปซึ่งถ้ามันแน่นมันอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้มีอาการเจ็บ
ค่ะ
ตามมาแล้วก็ต้องการที่จะรีแลกซ์ก็คือมาดึงมาอะไรให้มันคลายออกให้มันผ่อนคลายอันนี้คือทางร่างกายนะ
อืม ค่ะ
ส่วนทางจิตใจเนี่ยก็คือ การที่พยายาม ปล่อยวางหรือว่า รู้สึกทำให้ยังไงก็ได้ทำให้รู้สึกผ่อนคลายก็คือมันแปลตรงๆอ่ะผ่อนคลายจากความเครียด
อืม ค่ะ
ที่สะสมมาทั้งวัน นะซ่งถ้าส่วนใหญ่นี่ที่หมายถึง
อืมึ
สมมุติในกลุ่มลูกค้าเนี่ยที่อยากจะไปหาในส่วนใหญ่คือเขาจะมีความเครียดที่สะสมมาทั้งวันจากการทำงานหรือบางคนก็ทั้งสัปดาห์ที่ทำงานติดต่อกันมาเรื่อยๆหรือจากงานที่ค้างมา ก็จะมีความเครียดสะสมมาซึ่งความเครียดจากการทำงานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นทางจิตใจอยู่แล้วนะก็รู้อยู่แล้วเป็นทางจิตใจอาจจะแสดงผลออกมาทางร่างกายทำให้มีการปวดเมื่อยตึงกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยอันนั้นคือความตึงเครียด
อื ม
พอรีแลกซ์ปุ๊บมันก็ทำให้ตรงกันข้ามคือพยายามทำให้เกิดเหตุการณ์ตรงข้ามคือพยายามผ่อนคลายไม่ให้เครียดทำยังไงทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ
ค่ะ
นั่นเอง คือเขาก็บอกว่าถ้าสมมติเกี่ยวกับความเครียดนะครับ ถ้าช่วงที่มีอาการเครียดเนี่ยมันจะมีการหลั่งสารพวก ที่กระตุ้นการทำงานของระบบประสาทเนี่ย เขาเรียกว่าระบบประสาทซิมพาเทติกก็คือเป็นระบบประสาทที่เกี่ยวกับการตื่นตัว ในช่วงนั้น
อืม
ที่ร่างกายมีไว้สำหรับการต่อสู้การหนีปัญหาต่างๆนะเช่นมีเรื่องตื่นเต้นอะไรมาเนี่ยพวกนี้ เรียกว่าทำให้เกิดความเครียดพวกนี้ก็คือมันจะหลั่งสารต่างๆออกมา มีอะดรีนาลีนนอร์อะดรีนาลีนเนี่ยพวกนี้เป็นสารทำให้เกิดความเครียดนะ มันก็จะมีความตึงเครียดต่างๆตามมา นี่แหละพอ ร่างกายจะทำให้ relax ก็คือพยายามลดสารเหล่านี้ลง ครับพยายามลดสารเหล่านี้ลง คือมันก็ไม่มีอะไรบอกชัดเจนนะว่าจะลดสารเหล่านี้ลงได้ยังไงก็คือ หนีจากตัวกระตุ้น ตัวกระตุ้นคืออะไร นะตรงนั้นสมมติถ้าพูดเหมือน ลักษณะของสัญชาตญาณแบบดิบๆก่อน ที่ไม่ใช่คือจะคนหรือว่าสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดความเครียดได้ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของศัตรูใช่ไหมถ้าอย่างสัตว์ก็เจอศัตรูมาล่าก็กลัวมีอะดรีนาลีนหลั่งอะไรเงี้ยหรือว่าเราเจอคู่อริอย่างเงี้ยเราก็เริ่มมีอารมณ์มีอะดรีนาลีนหลั่งมีความเครียดเกิดขึ้นมาในร่างกายอันนี้คือความเครียดพอเราจะ relax เราจะทำให้ผ่อนคลายเราก็ต้องหนีจากศัตรูใช่ไหมเราถึงจะผ่อนคลายได้หนีไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่า ตัวที่ทำให้ตึงเครียดแต่ละวันเนี่ยคืออะไร ก็พวกงานพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม พอจะทำให้ relax ได้ก็คือต้องหนีจากพวกนี้ หนีให้ได้หนียังไงถึงจะหนีได้ถ้าคนที่ต้องทำงานหนีไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าคนที่ทำงานมีช่วงเวลาที่พักร้อนไปพักร้อน หนีจากงานก็จะเริ่ม relax ได้ อะดรีนาลีนก็จะหลั่งลดลงอันนี้เป็นกลไกตามธรรมชาติคือถ้าเราไม่ต้องเผชิญกับอะไรที่มันทำให้เครียดอ่ะ มันก็จะ relax เองโดยอัตโนมัติ
อืม
นะครับแต่ว่าพอมีวิธีอื่นที่นอกจากการหนีจากตรงนี้หนีไปอะไรเงี้ย ก็จะมีการ ทดแทน การทำสิ่งอื่นทดแทนทำในสิ่งที่ชอบ
อืม
ในกรณีในสิ่งที่ชอบเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีสารอีกพวกหนึ่ง คือเอนโดฟินอ่ะรู้จักไหม
อืมค่ะ
สารพวกเอนโดฟินพวกนี้มันจะมายับยั้ง คือมันจะมีกลไกในระบบประสาทของมัน ทำให้มาตัดพวกที่มันเชื่อมโยงจากอะดรีนาลีนนอร์อะดรีนาลีนอะไรพวกนี้ ที่จะส่งไปสมองตัดกระแสประสาทมันจะทำให้เรามีความสุขทำให้เรา relax ได้โดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องมีจากตัวนี้ ถ้าอย่างพวกเอนโดฟินพวกนี้ มันจะเจอได้นอกจากทำในสิ่งที่ชอบก็เช่น ใช้ยาเสพติดเนี่ยพวกนี้ก็ทำให้มีได้เหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นน่าจะตอบคำถามนะ
ใช่ค่ะ
ที่มีแบบเอนโดฟินนะช่วยเนี่ยทำในสิ่งที่ชอบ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 ไปเนี่ย
อืม
ก็มีสองอย่าง เท่าที่พอจะบอกได้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
หนีปัญหาไปเลยหนีออกไปไกลๆเพื่อที่ไม่ให้มีตัวกระตุ้นเพราะมีตัวกระตุ้นอะดรีนาลีนนอร์อะดรีนาลีนก็จะลดลงเรื่อยๆเราก็จะไม่เครียดแล้วก็จะผ่อนคลาย แล้วก็อีกตัวหนึงก็คือทำในสิ่งที่ชอบ
อืม
หรือว่ายาบางอย่างที่บอกพวกยาสารเสพติดต่างๆพวกนี้มันจะมีฤทธิ์กระตุ้น
อืม
ก็ต้องดูก่อนว่าเขาเครียดยังไงนะ
อืม
ถ้าเขาเครียดแบบ เครียดจากการทำงานถ้าเครียดมากๆเนี่ยหมอจะให้ยาเลย จะให้ยาซึ่งพวกนี้มันเป็นยา กดประสาทนะครับ
เป็นยากดประสาท
เป็นยาที่กดประสาทกด ก็คือมัน คือต้องบอกว่าในสมองนี้มันมีสารอะไรต่างๆนานามากมายเป็นตัวมีทั้งตัวกระตุ้นมีตัวยับยั้งทั้งแล้วตัวเนี้ยนอกจากจะกระตุ้นแล้วยังไปยับยั้งได้อีกในแต่ละที่ต่างๆกันไม่เท่ากันในแต่ละที่ไม่เท่ากัน
อืม
สารที่ให้ ตัวยาที่ให้ไปเนี่ยก็จะเป็นยา ไปกด ตัว พูดยากมาก ไปกดตัว ไปกดตัว
ตัวซึ่งข้างในสมองเออ
ไปกดตัวกด ไปกดตัวกด มันไปกดไปยับยั้งอ่ะไปยับยั้งเซลล์ประสาทที่อยู่ในสมองเนี่ยไม่ให้แบบมันทำงานหนักมากเกินไปคนไข้ก็จะมีอาการเป็น
ค่ะ อืม
คล้ายๆแบบ ง่วงซึม ตอนหลับเขาก็จะหลับได้ดีขึ้นครับแล้วก็ซึ่งมันจะส่งผลไปทั่วร่างกายคือมันพอมันไปกดแล้วเนี่ย ความตึงเครียดต่างๆก็จะ หายไป เพราะว่ามันกดมันไม่ให้มีการตื่นเต้นมากเหมือนตอนที่เรากำลังเครียดอยู่
อืม อืม
ยาที่ให้ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นยากดประสาท ซึ่งถ้าให้เยอะๆก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นหมอก็จะให้จำกัดให้ปริมาณน้อยๆให้ไม่เยอะให้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ให้ทีละน้อยๆเพื่อที่คนไข้จะได้ไม่เอาไปฆ่าตัวตายเพราะยาพวกนี้มีฤทธิ์
ค่ะใช่
ถ้าหากว่ากินเยอะๆถึงชีวิตได้ เพราะฉะนั้นหมอก็จะให้ทีละน้อยๆยาที่ใช้ก็จะมี
อืม
ที่ออกฤทธิ์เร็วๆก็จะมีพวกไดอะซีแปมนะครับ แล้วก็พวกที่ออกฤทธิ์นานๆก็จะเป็นอะมิทริปทิลีน คือของผม ไอ้ส่วนตัวที่ทำก็คือ มันไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่อ่ะมัน ก็จะมีแค่เล่นเกมบ้าง ดูทีวีส่วนใหญ่หรือไม่ก็อ่านหนังสือแบบพวกที่มัน ไร้สาระนะ การ์ตูนอะไรเงี้ย ก็คือเราอยู่กับสาระอยู่กับคนไข้
อืม
ถ้าเราเครียดๆเราก็ทำในสิ่งไร้สาระเฉยๆแต่ถ้าคนอื่นถ้าที่ได้ยินนะก็ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ของเขาคือก็แล้วแต่สไตล์ของคนนะครับ
อืมอืม อืม
ก็คือส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกับคนทั่วไปเนี่ย
อืม
เหมือนกันกับคนทั่วไปเครียดแล้วก็ไป
ใช่
บันเทิงเริงใจธรรมดา